หลังน้ำท่วม โรคที่อันตรายที่สุด มันไม่ใช่น้ำกัดเท้า ไม่ใช่หวัด แต่มันคือโรคที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินมาก่อนครับ โรคที่ 1 พิษก๊าซไข่เน่า H2S จากน้ำเน่า พอน้ำลด กลิ่นไข่เน่าที่ลอยขึ้นมาจริงๆ คือก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ สูดแค่ 2-3 ทีทำให้เวียนหัว หมดแรง และบางรายถึงขั้นหมดสติได้เลยครับ วิธีป้องกัน หลังน้ำลด ห้ามก้มสูดกลิ่นใกล้ท่อ เปิดบ้านให้อากาศไหลก่อนเข้า ใช้ N95 ไม่ใช่แมสธรรมดา โรคที่ 2 เลปโตสไปโรซิสแบบไม่มีไข้ สายพันธุ์ที่ตรวจไม่เจอในวันแรก รอบน้ำท่วมจะมีเลปโตสไปโรซิสแบบไม่ออกไข้ระบาด อาการมีแค่ปวดน่อง อ่อนเพลีย เหมือนพักผ่อนไม่พอ ไปตรวจรอบแรกไม่เจอเชื้อ เพราะต้องใช้เวลา 5-7 วันกว่าจะขึ้นผล วิธีป้องกัน แผลเล็กน้อยต้องปิดให้สนิท 100% ลุยน้ำเสร็จให้รีบล้าง เช็ด และเปลี่ยนกางเกงทันทีครับ
โรคที่ 3 ผื่นไอจากสปอร์เชื้อราในอากาศ ผนังชื้น 48 ชั่วโมง เท่ากับเชื้อราจะปล่อยสปอร์ล่องอากาศ ทำให้ไอเรื้อรัง แน่นหน้าอก หายใจไม่สุดหลายสัปดาห์ วิธีป้องกัน ห้ามใช้พัดลมเป่าผนังชื้นเด็ดขาด เปิดบ้านให้ลมไหลก่อน เช็ดผนังด้วยน้ำส้มสายชู หรือคลอรีนเจือจาง โรคที่ 4 ยุงบ้าน คิวเล็กซ์ พาหะเยื่อหุ้มสมองอักเสบ JE หลังน้ำท่วม ยุงที่ระบาดหนักที่สุดไม่ใช่ยุงลาย แต่คือยุงบ้านตัวใหญ่คิวเล็กซ์ พาหะของโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ JE วิธีป้องกัน กำจัดน้ำขังภายใน 48 ชั่วโมง ระหว่างช่วงเวลา 17 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา โรคที่ 5 อาหารเป็นพิษจากมือเราเอง เชื้อโรคในน้ำท่วมเกาะผิวมือได้นานถึง 6 ชั่วโมง แต่มือเราชอบไปหยิบขนม เปิดน้ำดื่มโดยไม่รู้ตัว วิธีป้องกัน ล้างมือ 20 วิแล้วเช็ดแห้งก่อนจับอาหาร ขวดน้ำที่เปียกพื้นต้องล้างก่อนเปิด โรคเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหลังน้ำท่วม แต่แทบไม่มีใครบอก แชร์ไว้เลยครับ อาจช่วยชีวิตใครสักคนได้จริงๆ